5 ปัจจัยดูบริษัทขายตรงถูกกฎหมาย สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบ.กำหนดคุณสมบัติผู้ประกอบธุรกิจขายตรงที่ต้องการจดทะเบียนทำธุรกิจขายตรงไว้ว่าจะต้องมีสถานะเป็นนิติบุคคลไม่ว่าจะเป็นห้างหุ้นส่วนหรือบริษัท ซึ่งจะต้องมีลักษณะดังต่อไปนี้ 1. ต้องไม่เคยถูกเพิกถอนทะเบียนมาก่อนภายใน 5 ปีก่อนวันยื่นคำขอจดทะเบียน 2. ห้างหุ้นส่วนต้องมีทุนจดทะเบียนไม่ต่ำกว่า 500,000 บาท 3. บริษัทต้องมีทุนจดทะเบียนชำระแล้วไม่ต่ำกว่า 1 ล้านบาท 4. กรรมการผู้จัดการ ผู้จัดการหรือบุคคลซึ่งรับผิดชอบในการดำเนินการ ต้องไม่เป็นบุคคลล้มละลายหรือเป็นบุคคลไร้ความสามารถไม่เคยได้รับโทษจำคุกเว้นแต่ความผิดโดยประมาทหรือละหุโทษ 5. ต้องวางหลักประกันการประกอบธุรกิจจำนวน 25,000 บาท ถ้าคุณเป็นผู้นำองค์กรหรือแม่ทีมที่จะนำทีมงานในเครือข่ายใต้สายงานเข้าไปร่วมทำธุรกิจกับบริษัทขายตรงที่ถูกกฎหมายคุณต้องตรวจสอบสิ่งนี้ครับ ถ้าคุณอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายติดตามเรื่องราวดีๆได้ที่รู้ได้รวยดีที่นี่ครับ